ในช่วงนี้เราไปกันที่กิจกรรมโครงการเดินธุดงค์ของวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ซึ่งได้เริ่มขึ้นแล้วในวันนี้เป็นวันแรกนะคะ และมีพุทธศาสนิกชนนับแสนคนมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่ในช่วงเช้า โดยการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ค่ะ เพื่อฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยจะมีการเดินธุดงค์ทั้งหมด 365 กิโลเมตร ติดตามเรื่องนี้จากคุณพรทิพย์โม่งใหญ่ รายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ เชิญค่ะคุณพรทิพย์
ขอบคุณค่ะคุณสุทธิพรคะถึงแม้วันนี้จะเป็นวันที่ 2 มกราคม 2555 แต่ก็อยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอในเรื่องการทำบุญของท้องสนามหลวงไปแล้วค่ะวันนี้ด้านหลังของดิฉันนะคะมีพุทธศาสนิกชนนับหมื่นคนค่ะนุ่งขาวห่มขาวมาร่วมกิจกรรมที่สำคัญนะคะซึ่งเป็นการฟื้นฟูในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาด้วยค่ะซึ่งที่นี่อยู่ที่วัดพระธรรมกายนะคะมีประชาชนมาร่วมกิจกรรมนะคะพระสงฆ์เดินธุดงค์ธรรมชัยค่ะ สำหรับกิจกรรมโครงการธุดงค์ธรรมชัยนะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งของมูลนิธิธรรมกายแล้วก็วัดพระธรรมกายนะคะซึ่งเป็นการเดินธุดงค์ของพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 1,127 รูปผ่านพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมใน 6 จังหวัดค่ะซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมนะคะซึ่งรวมระยะทางทั้งหมด 365 กิโลเมตรค่ะโดยจะเริ่มเดินตั้งแต่วันนี้นะคะซึ่งเป็นวันแรกจนถึงวันที่ 25 มกราคม 2555 ค่ะซึ่งในระยะเวลาในการเดินทางนะคะก็จะแบ่งเป็นจังหวัดต่างๆโดยในวันนี้จะมีการเดินทางไปถึงจังหวัดปทุมธานีใช้ระยะเวลาประมาณ10ขออภัยค่ะเป็นระยะทางทั้งหมด 15 กิโลเมตรนะคะสำหรับในการเดินธุดงค์ของพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 1,127 รูปนั้นเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการบวชพระภิกษุสงฆ์ในปีที่แล้วจำนวนทั้งหมด 100,000 รูปที่วัดพระธรรมกายค่ะซึ่งพระทั้งหมดนะคะจะเป็นพระถือศีลแล้วก็เป็นพระที่เคร่งครัดในกฎระเบียบนะคะแล้วก็ศึกษาธรรมะอย่างจริงจังนะคะสำหรับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 1,127 รูปวันนี้นะคะที่มาร่วมกิจกรรมในการเดินธุดงค์ธรรมชัยค่ะเป็นการจัดกิจกรรมต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 ด้วยเช่นกันหลังจากประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะแต่วันนี้จะเป็นการจัดกิจกรรมครั้งใหญ่นะคะซึ่งความเชื่อว่าในส่วนของการเดินธุดงค์ของพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดนะคะจะทำให้พื้นที่ที่ประสบอุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ยได้ ฟื้นฟูทั้งสภาพจิตใจของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะรวมทั้งพระสงฆ์ด้วยนอกจากนี้นะคะในส่วนของระยะทางที่จะเดินทางไปนั้นพระสงฆ์ก็จะไปจำวัดอยู่ทั้งหมด 17 วัดด้วยกันซึ่งวัดไหนที่ยังไม่มีได้รับการฟื้นฟูค่ะพระสงฆ์ทั้งหมด 1,127 รูปก็จะเข้าไปช่วยฟื้นฟู แล้วก็ช่วยในเรื่องการแจกถุงยังชีพด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังของดิฉันนะคะ มีพุทธศาสนิกชนใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวพร้อมกับกลีบกุหลาบที่โรยเป็นระยะทางยาวนะคะ ตั้งแต่อยู่ที่หน้ามหาวิหารนะคะ ก็เป็นระยะทางที่ทำให้เราดูภาพโดยรวมแล้วสวยงามค่ะ เนื่องจากนะคะเป็นความเชื่อว่าดอกกุหลาบนั้นจะใช้แทนสัญลักษณ์ของความรักต่อพระพุทธศาสนา และความรักของปวงชนชาวไทยต่อในเรื่องของศาสนาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการฟื้นฟูสภาพจิตใจของคนไทยเนี่ยให้แจ่มใสเหมือนสีของดอกกุหลาบค่ะ นี่คือรายการในช่วงของสถานการณ์ช่วงเช้านะคะคุณสุทธิพรคะแต่ว่าในช่วงบ่ายเราจะติดตามภารกิจครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งว่าพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 1,127 รูปเนี่ยจะเดินทางไปอย่างไรบ้าง และเราจะไปดูภาพของปวงชนชาวไทยนับถือศาสนาพุทธว่าวันนี้เขามารวมใจกันจำนวนมากจริงๆค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพรทิพย์ค่ะ